มาพาพี่น้องมากินหอยมุนกันนี่วันหุ้นหวยได้หอยมุนเนี่ยุ่นหุ้นหวยหวานเลยสอง้กองง้อเนี่ยปลาเจ้าคนอ่ะหอยบานเฮาลงยูทูบไ้เอาเครื่องยูทูบ้มาแล้วพี่น้องหอยนี้อยใหญ่ๆเสื้อแจ็ปห้าบ แจ้วสม้มนำข้าวตีนนี่นหอยบานเฮาหอยยูน้แาแหละน่่ยแบบเงี้ยธรรมชาติปลาเจาะออกเปโตเลยเนี่ยแจ้วปลาห์นะออกบปโตเลยมาเด้อพี่น้องมากินก่อนอืมรสปลาดีพี่น้อง bạn bác để nói lên ừ, bỏ thế này là chỉ mới thôi được kẻ nhà khán đại mất khánh mày so mày đây à tôi xem Sẽ bị lý phải phần chờ sốt sốt máy, เด้อพี่น้องกินน้ำกันแซ่บๆอืมกินน้อยนี่พวกกินย่งอะไรกันเจ้าว่ะตาเป็นจุ้ยอ้าข้าวน้อยๆฮะรูมคำนี้นี่อ้าวข้าวหน่อยๆนี่มันหยาบมันหยาบสาวเถ่าแล้วมากือละวันมันดียิ่งแก่ยิ่งมัน อิลิเซบแท้เจอย้มากอยเกะก็บุกข้กรสีออกหมดเลยตัวเจีครับโตัวนี้มีไข่ครัมตั้นี้จุปแตน้ำลายเขยไว้น้อยแ่บหลายแซ่บบ่มีกระถิน ตอนนี้ก็มีไข่พี่น้องกินเบิบิกเบิดกไข่เ,เ,เลย <Ooh. S 1> แสบแสบแสบครับอืมเด้อพี่น้องอว้าวเพ่อน <c oughs> นี่มันเยอะเลยว้าตัวโซชิขาดเนาะมันเหนียว นี่ใครล้วพี่น้องว่นาน้ำมันย่อยนะของแท้นี่น้ำมน,นย่อยนี่เอาเงยเอาเงยเนี่ยสุดยอดพี่น้องความแสบความหยาบโอ,อ,โอ้ออกมาละเป็นแบบนี้เอง <c oughs> แสดงว่าแต่ละอันนี้มันเลือดอยู่พี่อย่าง,างเบอร์นี้ <c oughs> เอเอาหาได้ตัวครั้งแรกสุดก้นมันควบใหม่มาแช่อยู่อ่ะแซ่แช่มาพาพี่น้องมากินหอยมุนมาหนึ่งหอยมุนอะไรก็หอยมุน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 หอยได้หอยมุนหุนหน่่มนมย มวยหมุนเออเวนมวยหมุนเนี่เออมันพอใหญ่บวกินกินหอยน้อยๆของน้อยนี่นะพอยใหญ่มันเนี่คนมันหลายอันนี้มันพี่คนนี่หอยแก่คนมันเออเออแก่คนมันหลายอันนี่คนหมวยเนี่ยเออหอยหมุนเด้อนี่เด้หมุนหมวยหอยหมุน ้อยใหญ่ด้องเออองใหญ่กร่าดหอใหญ่ากาศดีดีมันนี้ฝนฝอยเรูันร์ากาศดีพี่น้องฝนกำลังเริ่มตกวัดาจนี่ชเนทะยันเ่กมาฮอนี่เนาขอบใจสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์